สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรยอดแก้วแก้วแห่งสา วันนี้จะมาแนะนำตารางการอ่านหนังสือสอบบรรจุครูผู้ช่วย ประจำปี สองพันหกสิบสี่ เป็นฉบับ บรรจุได้ภายใน สามสิบ วัน น้องๆคนไหนที่อยากได้แนวข้อสอบวิชาเอกนะครับ หรือว่าเป็นแนวข้อสอบนะครับ เรื่องของพวกกฎหมายข้าราชการที่ดี ก็สามารถพิมพ์สนใจแล้วก็ตามด้วยวิชาเอกหรือว่ากฎหมายฉบับต่างๆด้านล่างได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ยอดจะนำข้อมูลมาให้พวกเราเป็นรายคนนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาดูเรื่องของตารางการอ่านหนังสือสอบมันก่อนนะครับ หลายๆคนถามว่าอาจารย์ สามสิบ วันเนี่ย เป็นเวลาที่เพียงพอต่อการอ่านหรือเปล่า แล้วอ่านอย่างไรถึงได้บรรจุนะครับ อาจารย์ก็ได้ไปนะครับวิเคราะห์นะครับ จากงานวิจัยหลายๆอย่างมานะครับ ว่า เวลาเราจะอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าเราควรจะมีการกำหนดเป้าหมายนะครับ ซึ่งตามตารางที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะอาจารย์ก็จะแบ่งเป็นการอ่านด้วยกันเนี่ยประมาณ สาม สี่ ช่วงเวลา นะครับ ช่วงเวลาตอนแรกคือเช้าฮะตามหัวตารางก็คือโดยประมาณครับหกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ เราจะอ่านที่บ้านก็ได้ถ้าเกิดใคร work from home นะครับ หรือใครจะไปนั่งอ่านที่โรงเรียนก็ได้นะครับ หนึ่งชั่วโมงแรกในช่วงเช้านะครับ ต่อมาครับเป็นช่วงหัวค่ำ นะครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่อ่านช่วงเย็นล่ะ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยเรายังต้องทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เพราะเนี่ยเราควรจะมาเริ่มสตาร์ทเนี่ยประมาณสองทุ่ม นะครับ แล้วเวลาเราแบ่งชั่วโมงการอ่านเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อาจจะสี่สิบห้านาทีแล้วบวกกับพักอีกสิบห้านาทีนะครับ เขาไม่ให้อ่านติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราจะไม่มีสมาธิแล้วสมองมันจะล้าเกินไปนะครับ เพราะเนี่ยช่วงเวลาที่สองก็คือสองทุ่มถึงสามทุ่ม ช่วงเวลาที่สามคือสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม และช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยคือสี่ทุ่มนะถึงห้าทุ่มนะครับ ก็อย่าดึกไปกว่านี้นะครับอ่ะเรามาดูกันครับเอ่อวันที่หนึ่งครับ คือช่วงเช้าเนี่ยนะอาจารย์จะแบ่งเป็นอย่างละห้าวันห้าวันนะครับ คืออย่างนี้ฮะช่วงเช้าเนี่ยหกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ห้านะครับ อาจารย์เนี่ยนำวิชากฎหมายการศึกษามาเป็นในช่วงเช้า นะฮะถามว่าเหตุผลอะไรถึงอ่านช่วงเช้าดี คือเนื้อหามันเยอะแต่ข้อสอบเนี่ยมันออกยี่สิบห้าข้อมันออกน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้การฟังก็ได้หรือการอ่านก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะครับก็อาจจะใส่หูฟังนะครับ แล้วก็ดูคลิปในกลุ่มติวนะครับ ก็ใช้เวลาช่วงนี้นะครับในการรับข้อมูลนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เราเคยอ่านมากันบ้างแล้ว เรามีพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว เพราะเนี่ยนะครับแค่ฟังหรือแค่อ่านสรุปเนี่ยมันก็ช่วยเราได้นะครับ ไม่ให้ลืมพูดง่ายๆนะครับ ก็เลยจับมาไว้ช่วงเช้านะครับ ต่อมาครับก็คือช่วงหัวค่ำมาช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยให้เริ่มจากภาคขอไข่ครับ ก็คือมาตรฐานความรู้นะครับ หลายคนบอกอาจารย์มันคือวิชาการศึกษาเดิมหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ เนื้อหาข้างในมันเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะเนี่ยนะฮะถ้า เรายังไม่รู้ว่าหนังสือที่เรามีหรือเอกสารที่เรามีเนี่ยมันมีหัวข้อ ตรงกับที่เขาออกข้อสอบหรือเปล่าเนี่ยก็ใช้ตารางตัวนี้ดูได้นะครับอย่างเช่นวันที่หนึ่งเนี่ยให้เป็นเรื่องบริบทโลกบริบทสังคมเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะวันที่สองฮะคือจิตวิทยาพัฒนาการ สามจิตวิทยาการศึกษาสี่จิตวิทยาให้คำปรึกษา นะครับใครที่มีหนังสือจิตวิทยานะครับหรือหนังสือสอบเนี่ย ของเก่าเนี่ยคุณลองเปิดดูซิว่ามีเนื้อหาเหล่านี้หรือเปล่า นะครับและต่อมาวันที่ห้าคือหลักสูตร นะครับมันก็คือช่วงหัวค่ำ นะต่อมาครับช่วงนะครับดึกและนะประมาณสักสามทุ่มถึงสี่ทุ่มตรงนี้อาจารย์ให้ความสำคัญกับวิชาเอกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ซึ่งหลายๆคนถามว่าอาจารย์ผมอ่อนคณิต ทำยังไงผมอ่อนอังกฤษทำยังไงตารางติวอันเนี้ยหรือตารางอ่านหนังสือสอบอันเนี้ยออกแบบมาสำหรับคนที่ทำภาษาอังกฤษไม่ได้ทำคณิตศาสตร์ไม่ได้แต่อยากสอบผ่านภาคกไปเน้นภาคอ่าเขาเรียกว่าเน้นภาคกอไก่คือวิชาข้าราชการที่ดีกับภาษาไทยนะครับเนาะแล้วก็ช่วงดึกเนี่ยอันนี้ก็คือฝึกทำข้อสอบนะครับจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่หรือจะพักผ่อนก็ได้หรือจะอ่านยาวถึงห้าทุ่มก็ได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเปิด เป็นเอ่อกิจกรรมว่างละกันว่าเราอยากทำอะไรเนาะเราอยากสรุป short note เราก็ทำช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มหรือบางทีเราอยากฝึกทำข้อสอบก็ทำนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นคาบว่างละกันเนาะอาจารย์ก็ใส่ว่าให้ทำข้อสอบมาตรงนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นเอ่อช่วงเอ่อที่สองฮะคือวันที่หกถึงวันที่สิบนะครับในช่วงเช้าเนี่ยก็ยังคงเป็นเอ่อ ความรอบรู้ทางด้านกฎหมายการศึกษาเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเรียงมาเลยครับตั้งแต่วันแรกๆกับรัฐธรรมนูญการศึกษาภาคบังคับใช่ไหมฮะก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับวันที่หกก็เป็นบริหารกระทรวงศึกษาธิการวันที่เจ็ดคุ้มครองเด็กวันที่แปดปฐมวัยวันที่เก้ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีวันที่สิบก็แผนการศึกษาแห่งชาตินะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับก็จะมาจบวันที่สิบตรงนี้ฮะคือภาคขอไข่ครับมาตรฐานความรู้ฮะศาสตร์การสอนเทคโนโลยีดิจิทัลการวัดประเมินผลการวิจัยและงานประกันคุณภาพ นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยนะครับเราก็นะครับน่าจะพอทราบว่ามันไม่เหมือนเดิม ต้องพูดกันตามตรงนะฮะเขามีระบุรายละเอียดมานะครับว่าศาสตร์การสอนเนี่ยนะเราไม่ต้องไปท่องนะครับว่าสเต็มนะครับเราไม่ต้องไปท่องนิรนัยอุปนัยนะฮะมันมีรายละเอียดนะครับว่าเขาออกข้อสอบอะไรนะครับซึ่งใครอยากรู้ก็พิมพ์ด้านล่างได้นะครับเทคโนโลยีดิจิทัลเหมือนกันนะครับเนาะที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวัดประเมินผลนะวิจัยและงานประกันคุณภาพนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนะครับสามทุ่มเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเอามารีรันนะวิชาเอกสองวันนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และปิดท้ายด้วยฝึกทำข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบวันแรกเนี่ยนะครับก็คือให้เอาเนื้อหาที่เราเคยอ่านมาแล้วเนี่ยมาทบทวนนะครับเอาเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาแล้วมาทบทวนนะครับเป็นการปูพื้นฐานนะครับเนาะเป็นการปรับพื้นฐาน ต่อมานะครับอ่ะเข้าสู่นะครับนะช่วงที่สามนะก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้านะครับพอมาถึงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าแล้วเนี่ยนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นนโยบายนะครับแล้วก็ให้ฝึกทำข้อสอบเลยฮะข้อสอบเรื่องนโยบายหรือว่าเรื่องที่เราอ่านมาทั้งหมดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เป็นการฝึกทำข้อสอบนะครับและช่วงหัวค่ำฮะอันนี้เข้าสู่โหมดนะครับที่ว่าเราไม่ได้คณิตเราไม่ได้กิจแล้วเราต้องมาทุ่มเทกับวิชาข้าราชการที่ดีกับภาษาไทยเพราะเนี่ยนะฮะห้าวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยนะครับจะเรียงมาเลยครับต่อเรื่องของบริหารการแผ่นดินบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่และประมวลกฎหมายอาญา นะครับนะก็มีประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับจริงๆอ่ะมันจะมีมาตรฐานทางจริยธรรมอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราอาจจะอ่านคู่กับในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาก็ได้หรือว่าจะเรื่องอื่นก็ได้นะครับต่อมาช่วงสองทุ่มถึง อ่าช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็ยังคงเป็นนะครับรูปแบบเดิมวิชาเอกสองวันแล้วก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะครับไม่ต้องหนักมากเอาอย่างละวันพอนะฮะแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือฝึกทำข้อสอบนี่คือสิบห้าวันแรกนะครับถ้าเราทำตามนี้เนี่ยเราจะมีเอ่อ skill หรือมีเอ่อทั้งความรู้นะครับทักษะนะฮะในในการเอ่อสอบบรรจุเนี่ยค่อนข้างเอ่อพอสมควรแล้วถ้าสิบห้าวันทีนี้ฮะพอมาเป็นช่วงที่สี่ฮะวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยอันนี้อาจารย์ปรับรูปแบบให้เราใหม่ นะครับคือยังไงคือเช้าเนี่ยเน้นภาคขอไข่ครับ ฮะแล้วรวบรายวิชาครับเพราะว่านะบริบทโลกบริบทสังคมนะเศรษฐกิจพอเพียงเอาวันเดียวไปเลยเพราะเราอ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะสิบเจ็ดเนี่ยเป็นจิตวิทยาครับรวมมาเลยครับจะจิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาให้คำปรึกษาหรือว่าจิตวิทยาการศึกษาเอาวันเดียวพอนะวันที่สิบแปดฮะหลักสูตรศาสตร์การสอนเทคโนโลยีครับเอาวันเดียวพอสิบเก้าฮะการวัดประเมินผลกับการวิจัยรวมกันและวันที่ยี่สิบก็คืองานประกันคุณภาพนะฮะเป็นการอ่านทบทวนเป็นอ่านอ่านแบบบูรณาการนะครับเนาะเป็นการอ่านเพื่อเน้นความเข้าใจ ไม่ใช่อ่านเพื่อความจำ นะครับยี่สิบนะนาฬิกาถึงยี่สิบแปดนาฬิกาฮะช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มฮะเอาข้าราชการที่ดีมาซ้ำนะฮะก็ไล่จากแบบบริหารแผ่นดินบ้านเมืองที่ดีวิปกครองความรับผิดทางละเมิดประมวลกฎหมายอาญาหรือว่าจะอ่านเพิ่มเติมก็คือจริยธรรมนะครับของข้าราชการก็เอามาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนนะ เอ่อ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมฮะวิชาเอกห้ามทิ้งนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะแล้วก็ช่วงเอ่อก่อนนอนก็ฝึกทำข้อสอบนะครับ และต่อมาครับอ่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าตรงเนี้ยจะเริ่มเปลี่ยนแผนแล้ว นะครับคือช่วงเช้าเนี่ยเราจะเน้นแล้ว นะฮะคือเราอยากได้บรรจุใช่ไหมฮะเราอยากผ่านนะครับเพราะเนี่ยปัญหาของหลายๆคนคือไม่ผ่านภาคกอไก่เพราะฉะนั้นอาจารย์ยอดเลยปรับตรงนี้ฮะให้มันเหมาะสมครับคือวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยกับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามวันเราเน้นไทยเลยครับ เพราะไทยเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเราได้ นะแล้วยี่สิบสี่ครับเอาอังกฤษมาดูฮะอย่าทิ้งแต่ว่าไม่ต้องเนาะทุ่มเทมากนะครับยี่สิบห้าคณิตศาสตร์ดูไว้ฮะติดปลายนวมมาไว้ พอรู้รู้พอคำนวณได้ นะครับแต่เน้นอะไรฮะเน้นไทย นะฮะไทยเน้นอะไรเน้นบทความฮะกับเรื่องของภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะฮะหลักภาษาไม่ต้องไม่อ่าน นะฮะสมาสนธิคำเป็นคำตายไม่ต้องไปดูเพราะไม่ออกอันนั้นเป็นหลักภาษา นะครับทีนี้สองทุ่มถึงสามทุ่มฮะเน้นข้าราชการที่ดีครับเอามาซ้ำอีกฮะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเราต้องทำให้ได้เกือบเต็มนะฮะห้าสิบข้อเนี่ยสี่สิบห้าข้อขึ้นไป รวมกับภาษาไทยเนี่ยนะครับมันจะถึง ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาคกอไก่ ส่วนช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มฮะก็ยังเป็นเหมือนเดิมฮะวิชาเอกสองวันนะครับภาษาไทยซ้ำอีกนะภาษาอังกฤษก็ซ้ำอีกในวันนั้นนะแล้วก็คณิตศาสตร์ซ้ำอีกในวันนั้นคือเช้าอังกฤษไปแล้วดึกก็มาอังกฤษนะเช้าคณิตไปแล้วดึกก็คณิตนะครับแต่ว่าโอเคตัวนี้มีความยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็อย่าลืมปิดท้ายด้วยข้อสอบนะครับ ส่วนนะห้าวันสุดท้ายฮะเอาโมเดลนะฮะเดิมมาซ้ำเลยครับ เน้นภาคกอไก่ฮะเอาไว้ผ่านนะครับก็คือภาษาไทยสามวันนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับนะแล้วก็เอ่อยี่สิบเก้า สามสิบก็เป็นภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ นะครับแล้วก็ยี่ว่าช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มก็เหมือนกันเหมือนกันนะเอากฎหมายข้าราชการที่ดีครับมาซ้ำ นะครับเนาะแล้วก็นะช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มก็เหมือนเดิมนะวิชาเอกก่อนนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ฝึกทำข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปนะครับคือถ้าเราตั้งเป้าว่าสามสิบวันนี้เราจะอ่านหนังสือนะฮะอาจจะตั้งเป้าอ่านในช่วงแบบเรา work from home นะครับหรือว่าช่วงเนี้ย นะก็เราใช้โมเดลนี้ดูนะครับคือ เราเน้นที่ภาคกอไก่แต่ภาคขอไข่เราก็ไม่ทิ้งแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อ่อนคณิตศาสตร์อ่อนภาษาอังกฤษนะทุ่มเทเวลาให้กับวิชาข้าราชการที่ดีกับภาษาไทยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีทิศทางในการอ่านหนังสือสอบได้มากขึ้น นะครับแล้วอย่าเข้าใจว่าการอ่านหนังสือสอบหรือตารางอ่านหนังสือสอบต้องอ่านอย่างเดียวไม่ใช่การเรียนรู้เกิดขึ้นได้หลายวิธีเช่นหนึ่งอ่านสองฟังสามดู สี่ทำข้อสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีการหลายๆอย่างนะครับใครที่สนใจนะเรื่องของคอร์สไม่บรรจุไม่จ่ายเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับข้างในเนี่ยจะมีนะครับโน้ตฮาวดีๆแบบนี้ให้พวกเราอีกนะครับไม่ใช่นะฮะประเคนแค่ความรู้อย่างเดียวต้องให้วิธีการไปด้วยนะครับมันถึงจะไปปรับใช้ได้อย่าลืมนะฮะเราเรียนรู้ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่น นะครับการเรียนรู้เนี่ยนะมีความแตกต่างกันคนเราต่างกันนะนิ้วมือทั้งห้ายังไม่เท่ากันเลยฉะนั้นเลยเราถึงจะต้องไปอ่านหนังสือเหมือนเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะฮะสรุปไว้เท่านี้นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนได้มาจุนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบสวัสดีครับ